สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษากว่า แปดร้อย คน ที่ร่วมใช้บริการสุขาดี
โครงการสุขาดี มีความสุข มีการดำเนินงานตามเกณฑ์มาตรฐานตามหลัก ห้า ส ได้แก่ หนึ่ง สะอาด มีการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นที่ห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก แห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ สอง สะดวก มีการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและปลอดภัย สาม สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก เพียงพอและปลอดภัย
ไฟฟ้าส่องสว่าง
สี่ สุขลักษณะ มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ ห้า ความสวยงาม จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
บรรยากาศ ดีดี ห้องน้ำสะอาด หอมหอม ความแตกต่าง อย่างลงตัว ไม่แบ่งเพศ
และทั้งหมดนี้คือสุขาดีมีความสุข
และทั้งหมดนี้ คือสุขาดี มีความสุข
ของโรงเรียนเสริมงามวิทยาคม
ของโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมของพวกเราค่ะ
ของพวกเราครับ